กันยังว่าถามกันว่าใจ เออ ว่าเราโรงเรียนพุทธโรงเรียน
เรียนพี่น้องสุขุสุขนบ้านคำนาดี
เดี๋ยวไปก่อนเงินจะเฝ้า
ซึ่งเมื่อนี้ทาง
แห้งก็ได้
ทีมงาน เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับเจ้า สิบสามจุดเจ็ดห้า และ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า
สาวน้อยลอย
ได้เฮ็ดโครงการแบ่งปันน้ำใจสู่ชาวบ้าน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ยากไร้ ต้องยศความดีให้ ไก่ชนมาอยู่ไปประเทศสวีเดน
ก็ขามใหญ่ยสายก็ขามใหญ่
แต่ว่าผู้ใดโอกาส เฮาก็เฮ็ดโครงการนี้ขึ้นมาโดยการนำของท่านหลวงตาเฮา ซึ่งหลวงตาก็เห็นความสำคัญของโครงการก็จังได้ร่วมกันเฮ็ดโครงการแบ่งปัน แล้วก็แฟนรายการดาไงชมรมคนมักมวนเพิ่นก็ เฮา เห็นเฮาทั่วเขามาเนี่ยหลวงปู่หลวงพ่อว่าโอ้ยซุ่มโทรศัพท์เขามารายการสถานีวิทยุนี่พ่อซ้ำนั่น บ่แม่นนะครับการแล้วก็ร่วมกันเฮ็ดโครงการแบ่งปันน้ำใจมือมือนี้มาน้ำกันนะครับสำคัญแล้ว อีกส่วนหนึ่งผมก็นำเสนอผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็นักข่าวสารอาหารไว้อีหวังแม่ละหวัง หรือน้องเอิญว่าดอกจานบาเพื่อนเครื่องครับ เอาก่อน
เดียวกันแหละพี่
ก่อนสีให้ลูกตาพบปะ พูดคุยกับญาติโยมให้แม่จ๋ามารับมอบของ
ต้องผีน้ำเนี่ย
เออ
ต้องผีน้ำเนี่ยกล่องต้องผี
ยืนน้ำเก๊ก
เอาคนละ
แม่อยู่อ่ะ
ได้
ได้จ้ะ
แก้สาวโตอยู่เด้อ
ปากกันนั่งเด้อเวลาไทยแล้วแจกทุกคนเด้อ
มามามาถ่ายรูปน้องกันคุณแม่นะ
ไก่รุ่นศึกษา
ของแก่แล้ว มามานั่งเลยว่าถ่ายรูปข่อยก็สนใจเนาะข่อยก็ฟังยามมื้อแลง
แล้วไม่อยากว่างนี่
ไอ้จะว่าไปเก่ง
หันหน้าได้กล้องตัวเด่น
งู เอาไปงูละเด้อ มาหลายอยู่มื้อนี้แฟนรายการผู้ใดบ่ทันเห็นพี่น้องเสือจักอยู่ในเสียง เอามือนี้โดยการนำของท่านประธานชมรมคนมักมวลท่านประธานโน้นศึกษาครับยืนอยู่ทั้งพี่เด้ออยู่เยี่ยมท่านประธานโน้นศึกษากับหาแยกประตูโขง บ้านไม้สามัคคีดอกจานบานเฟืองเครื่อง ไอ้เรียกว่าตา ไอ้นูโพชัย แดง
ค่ะ ถือไว้ถือไว้ถือไว้
ยกใส่หัวให้เขายกจับเขายก
ยกใส่หัวยาย เอาบัดนี้ก็สิให้พี่น้อง
แล้วก็
กดแซ่มันออกแพบกดแซ่อีกมันออกแพบเอามือกดจนแซ่ไว้โจ
กดถึงมองว่าแหละมันกดมาถึงมองมันก็บ่ออกนี่แหละบ่ออก ได้นะครับ ไปชิมเบิง